สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับกิจ SPI กับเกม thatsnotmyneighbor นั่นไม่ใช่เพื่อนบ้านของคุณ เริ่มเกมเขาให้ทำไงทุกคนทำไมมันกระดุกกระดิกเงี้ย อ๋อ กด play โอเค เริ่มเกม อันนี้คือเล่นครั้งแรกนะทุกคน โอเค มันดุกดิกดุกดิกอะ skip เลยแล้วกัน loading โอ้ Welcome to ยินดีต้อนรับสู่งานใหม่ ฟิล์มงานแล้วก็ขอให้สนุกกับงาน อันนี้คือ list ของคนที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมโอเค ถ้ามีปัญหาอะไร อะไรสักอย่างสามารถ request สามารถ request ได้ verify ID enter ก็คือตรวจสอบให้ดี อ๋อ วันเดือนปีเกิดใช่ไหม จำให้ดีว่าวันนี้คือเดือน2 1955 โชคดี โอเค เริ่มแล้ว อันดับแรกทำไง ชั้นที่1อ๋อ นี่ชั้น1ชั้น2ชั้น3เฮ้ย มีคนมา มีคนมา เดี๋ยว อ๋อ เขามาแนะนำตัวเฉยๆนะ มันเป็นเกมอื่นแหละ เผื่อเราอยากเล่นเกมอื่นของเขานะ อ๋อ นี้เอาไว้ checklist โอเค อุ้ย คนแรกมาแล้ว Good afternoon แสดงว่าตอนนี้มันบ่ายๆ มีนาฬิกาให้ดูไหมเนี่ย ไม่มีนาฬิกาให้ดูเลยเหรอ <coughs> อ๋อ นี่ไง Feb 1955 วันนี้วันที่10 โอเค ขอดูบัตรหน่อย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ลา ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ผมมีเลข ID ยาวมาก 091965 อันนี้น่าจะเป็นวันหมดอายุใช่ไหม โอเค แล้วไงต่อ เขาอยู่ชั้นไหนอะ เขาไม่เห็นจมูกชมพูใช่ ขอดูหน่อย อ๋อ นี่ไง โอเค เขาอยู่ชั้น2 ห้อง2ใช่ไหม ชื่อลา อันนี้น่าจะถูกนะ ขอดูชั้น2หน่อย ชั้น2ห้อง2อ๋อ นี่ไง โอ้เลขมันยาวมากเลยอะมันต้องหยิบใบเมื่อกี้ขึ้นมา แล้วก็เทียบกันอะโอ้โห 4569855 ลงท้ายด้วย69โอเค น่าจะถูกนะ มันมี checklist ด้วยใช่ไหม ID น่าจะถูกนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ Enter request ขอเข้าใช่ไหม List on today list อันนี้คือ checklist ของคนที่จะมาวันนี้ใช่ไหม โอเค เขาน่าจะมีนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน Report อันนี้เขาบอกว่าตาสีน้ำตาลใหญ่ยิ้ม แล้วก็ยิ้มกว้าง แล้วก็ ฟอร์มิชายคืออะไร big nose จมูกใหญ่ เฮ้ยแต่อันนี้มันจมูกแดงอะ ทำไมคนนี้เขาจมูกไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เออเนี่ย จมูกไม่เหมือนว่ะ ดูดิ จมูกมันไม่เห็นเหมือนเลยอะ เออ ผมว่า จมูกมันไม่เหมือนนะ ตัวปลอมแน่เลย เนี่ยจะดูจมูกดิ <laughs> จมูกไม่เหมือนเว้ย ไม่ให้ไป ปิด ล็อก ล็อกตรงนี้เหรอ ล็อก เฮ้ย อ้าว ให้เข้าไปแล้วอ่ะ จะไม่ให้เข้าดันเผลอให้เข้าไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ อ้าว งานเข้าเลย <laughs> Good afternoon คนนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ Recension of the จะมาสร้าง ฉันมา my job ad Showmaker คืออะไรไม่รู้นะ ขอดูนิดหน่อย เขาไม่มีใน list นะ แต่คนนี้ให้เข้าดีไหมอะ ไม่เห็นมีใน list เลยอะ บัตรหมดอายุ 7/40 เหมือนจะมาซ่อมอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ F0102 โทรได้ไหมอะ อ้าว อันนี้มันเล่นยังไงทุกคน มันเล่นยังไง <laughs> อ๋อ ให้จิ้ม อยากโทรเลขไหนก็จิ้ม อ้าว กดมั่วไปแล้วทุกคน วางสายไงวะ อันนี้เขาบอกว่า F01-02 F01-02 อ๋อ นี่ไง เขาอยู่ห้องนี้จริงด้วย นี่ไง จมูกหนวดก็เหมือนอยู่นะ จมูกกับหนวด เล่นไงอะ <laughs> ประเด็นคือเล่นไงก่อน ID ถูกไหม โอ้ ID เทียบยากด้วยนะ อ๋อ ID ดูตรงนี้ไง 1465129 1465129 86354 86354 โอเค ถูก ให้ผ่านดีไหม ให้ผ่านดีไหม ให้ผ่านละกัน ไม่น่ามีอะไร ไป โอเค คนแรกอะกดผิด คนแรกอะน่าจะไม่ใช่เว้ย เออ คนต่อไป สวัสดีครับ อยู่ชั้นไหนอะ อยู่ชั้นไหน อ๋อ นี่ไง ชั้น1ห้อง4 เอล อีลินอสชั้น1ห้อง4ขอดูหน่อย โอเค ก็ตรงอยู่นะ ฝ่ายข้างขวา 84532 ชั้น1ห้อง4เฮ้ย ทำไมมี2คนล่ะ อ๋อ เขาน่าจะเป็นแฝดกันนะ ยังไงต่อ โอ้เขาเหมือนกันทุกอย่างเลยใช่ไหม อ๋อ ฝ่ายคนละข้าง นี่ไง ข้างซ้ายข้างขวา อ๋อ มีเบอร์โทรด้วย 6996 โอเค ลองโทรก่อน 6 ยังไงวะ มันโทรไงวะทุกคน 6 9 9 6 ใช่ไหม เขาโทรกันอย่างนี้ป่ะ <coughs> โทรถูกเบอร์ป่ะ กำลังพูดอยู่ my sister ไม่อยู่ โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะ ให้ผ่านแล้วกัน โอเค อันนี้คืออะไร 3312 ดีๆ นี่คืออะไร คนเก็บกวาดเมื่อกี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลืมล็อกประตู แต่คนเมื่อกี้เข้าไปเฉยเลย
ชุดชาร์จเร็ว
อะไรครับเนี่ย โอ้โห วุ่นวายมากที่นี่
หัวชาร์จพร้อมสายชาร์จ
Good afternoon ยังไง คนนี้จำได้นะ มี
ยาว 1.5 เมตร
จมูก หนวดคิ้วจมูกมันสีแดงเลยเหรอ ทำไมจมูกมันแดงอ่ะ
สำหรับไอแพด ให้เลือกที่คำว่า
02196
iOS ที่ด้านล่างนะคะ
สตีเว่น รัดบอย อยู่ชั้นไหนดูก่อน
หรือสนใจรุ่นไหนจิ้มที่ตะกร้าสีส้มด้านล่างซ้ายได้เลยค่ะ
ชั้น 3 ห้อง 3 ชั้น3ห้อง3 บิ๊กโน้ต ชูแฮร์ สมอลเฮด 4242 ลองโทรไปดิ โทรไปห้อง 4242 ก่อน 4 เฮ้ย โทรผิด โทรผิด 4 2 4 2 โอเค 4242 ลองโทรดิ ไมโครอะไรนะ My son เนี่ย not อ๋อ โอเค ผ่านไป โอเค แล้วก็ล็อกเลยพอเปิดปุ๊บต้องล็อกเลยเว้ย โอเคคนต่อไปมีอีกไหมมีใครจะมาอีกไหม วุ่นวายมากที่นี่ Good afternoon แล้วบัตรประจำตัวไปไหนทำไมมีแต่ใบนี้ล่ะ หน้าตาแปลกๆนะ ทำไมรู้สึกแปลกๆกับตาคนนี้วะ ชื่อโรแมนสติกกี้ใช่ไหม
หนึ่งใบแดงเท่านั้น
ไหนดูดิ โรแมนสติกกี้ห้องชั้นหนึ่งห้องหนึ่ง
iPad 4ชาร์จได้ไหมนะคะ
1152เบอร์โทรอ่ะลองโทรก่อน 1152 อืม อืม ลอรี่ซิกกี้พูด หมายไม่อยู่ห้องโอเค Hit hat yes ไม่อยู่โอเค อ่ะน่าจะได้ไป ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะใครเล่นเป็นก็คอมเมนต์บอกด้วย ล็อกก่อน ยังไม่เจอตัวอะไรแปลกๆนะ เฮ้ย นี่ไงชัดเลย ชัดเลยไอคนแรกที่เข้าไปอ่ะมันจมูกมันแดงไงมันน่าจะตัวปลอมเว้ย งานเข้าแล้ว ไอคนเนี้ยน่าจะตัวจริงเว้ย <laughs> ถ้าปล่อยเขาเข้าไปก็คือเข้าไปเจอเป็นปุ๋ยแน่นอนดูแล้ว โทรก่อน อยู่ชั้นอะไรนะ อยู่ชั้นอะไร อยู่ชั้นอะไรวะจำไม่ได้ดูก่อน ชั้นสองห้องสอง 7332เดี๋ยวลองโทรดิ 7332 มีคนรับไหม มีคนรับไหม ไอซารักสปีก visit today
น้องคนนี้นะคะว่า iPad 4 ชาร์จได้ไหมนะคะ ตัวนี้สามารถชาร์จ iPad 4 ได้ค่ะ โดยเลือก
ยังไงดีวะ อันนี้คือปุ่มอะไร ปุ่มปิดใช่ไหม เอาไงดีอ่ะ ให้ผ่านไปก่อนละกัน ผ่านไปตุย แล้วก็ล็อก คนต่อไปมีอีกไหม เหมือนจะมีคนนี้ยังไม่มาอีกคนหนึ่งเฮ้ยทำไมมีตาเดียวล่ะ <laughs> Good afternoon
รอบหน้านะ
เดี๋ยว
ถึงยังไม่ตัด
โอ้โห ไม่เนียนเลย ทำไงดี Danger แล้วก็โทร3312
อาบเที่ยว
3312โอเค ไอคนเมื่อกี้มีตาเดียวมันไม่น่าใช่คนแล้วแหละ โอเค มาเก็บกวาดให้หน่อยครับ คีน กำลังไปทำความสะอาดกำลังวิ่งไป โอเค
พี่เกดเห็นรูปตัวเองดำน้ำยังเขาส่งให้แล้ว
เห็นแล้วครับ เก็บกวาดแล้ว cleaning complete โอเค จัดการไปได้หนึ่ง
อุ้ยแล้วทำไมทำปากแบวอะ
หายใจไม่ออกเลย คนต่อไป อันนี้คือล็อกใช่ไหม โอเค Hello คนนี้น่าจะปกตินะ ดูก่อน ชั้น3ห้อง4เฮ้ย เสื้อมันเปื้อนอะไรเปล่าวะ เออ เสื้อมันเปื้อนอะไรเปล่าวะ ชั้น3ห้อง4เนี่ย ชุดมันไม่เปื้อนอะไรนะ ทำไมเจ๊คนนี้ชุดมันเปื้อนเปื้อนวะ หน้าก็เหมือนอยู่นะ ชั้น3ห้อง4อ๋อ 4258 เดี๋ยวลองโทรไปก่อน 4 2 5 8 มีคนรับไหม มีคนรับไหม ALF speak my wife ฉันไม่อยู่บ้านนะ เธอกำลังจะกลับ โอเค ถ้างั้นไม่น่ามีอะไร ใน checklist เนี่ยมันบอกว่า ID ลองเช็ค ID หน่อยละกัน 568554 ชั้น3ห้อง4 568554 596329 596329662อ่ะ ไม่น่ามีอะไร ไป โอเค แล้วก็ล็อก โอเค หน้าที่เราวันวันหนึ่งก็แค่นี้แหละ ชิวๆ แล้วไงต่อ เฮ้ย ทำไมมีปากตรงนี้ด้วย ไม่ใช่คนแล้ว เองมันไม่ใช่คน ทำไมมีปากตรงนี้ โทรเลย 3312 3312 โทรเลย หน่วยเก็บกวาด มาเลย มาด่วนเลย มาเลยครับ มาด่วนเลย หน่วยเก็บกวาด เอหน่วยเก็บกวาดมาแล้ว กดปุ่มเลย ไป 3312ต้องโทรอีกรอบไหมอ่ะ โทรอีกรอบ3312ได้ไหม โอเค มันอาจจะต้องกดปุ่มก่อนใช่ไหมแล้วค่อยโทร โอเค เจอสิ่งผิดปกติมาจัดการหน่อย รอทำความสะอาดกำลังไปกำลังวิ่งโอเค รู้เรื่อง หมดยังวันนี้ เก็บกวาดเรียบร้อย Product complete โอเค โอเค น่าจะประมาณนี้นะเออเล่นครั้งแรก แล้วไอ้คนแรกที่มันหลุดไปแล้วทำไงวะนะ อุ้ย Good afternoon ใครอะไม่มีรายชื่อเลย ไม่มีในรายชื่อนะ58อยู่ห้องไหนอะ ห้อง3ชั้น3เอ้ามีว่ะ เขาบอกว่า Big Note ดูดบุหรี่ด้วย Always when hat ดูดบุหรี่ไหมดูดิBig Note จริงด้วยแต่มันใหญ่กว่าปกติเปล่าวะ ฟันเหลืองด้วย เฮ้ยทำไมตาคนนี้ใส่หมวกล่ะ เขาใส่หมวกอะ ใส่หมวกน่าจะไม่ใช่นะ ใส่หมวกคือไม่ใช่ไม่ตรงปก ไม่ตรงปก ID ถูกแล้วแหละ
เหมือนเกมอันนี้เลย
Enter request
เกมอะไรนะ
is not today list ไม่มีใน list แล้วก็ แป๊บหนึ่งทุกคน จึ๊กจึ๊กโอเค Appearance นี่คืออะไรรูปร่าง รูปร่างไม่ตรง คำขอเข้าไม่มี อยู่ในรายชื่อของวันนี้ก็ไม่มี ไปไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าไปเลยไปเลยชิวๆ ไปเลย My request enter ไม่มีเลยอะ ไม่มี ไม่มีชื่อที่จะเข้า เอาไงดี ไปไหมไม่ไปหรอ เนี่ยไม่มีหมวกด้วยไม่เห็นตรงเลย หมวกก็ไม่ใส่ ของจริงหมวกไม่ใส่ แล้วไงต่อ เขาไม่ยอมไป 4242 ลองโทรดิ 4242 Hello Steven speak my father right now not visit today เพราะเหมือนพ่อไม่อยู่นะ สตีเวน แต่คนนี้ไม่อยู่ แต่วันนี้เขาใส่หมวกไง สรุปให้ผ่านเหรอ อ่ะ ให้ผ่านก็ได้ เพราะว่าบอกว่าพ่อไม่อยู่ ให้ผ่านก็ได้อ่ะ มันก็ล็อกไว้ งง เล่นยังไง เฮ้ย คนใหม่มาอีกแล้ว อยู่ห้องอะไร ไหนดูบัตรดิ คืออะไร submit เขาบอกว่าอะไร ไม่รู้ not <laughs> goodbye แค่นั้น เหมือนมาถามขำๆแล้วก็ไป ยังไงต่อ โอ้โห มาซะหล่อนเลย ไม่น่าใช่คนแล้วอันเนี้ย ไปเลย 3312 3312 อ่ะ เก็บกวาด หล่อนเกิน โอเค ทำความสะอาดเรียบร้อย ขอบคุณครับ Good job แล้วไงต่อ มา มีใครมาอีกไหมเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย โดนกิน เพราะว่าไอ้คนแรกแน่เลย ไอ้คนที่หนึ่งอ่ะ ตุยว่ะ ใช่ไหม ไอ้คนที่หนึ่งใช่ไหม ที่เราพลาดอ่ะ เนี่ย 3 คน คืออะไรทุกคน ได้แรงบี อ๋อ นี่ไงเราจับ duper ได้3คน แล้วก็ปล่อย duper หลุดมา2คน ได้แค่ rank B อ๋อ คนนี้ใช่ไหม จมูก นี่ไง คนแรกอ่ะ ที่บอกไง คนแรกอ่ะ จมูกผิด แล้วก็ แม็กคอยเอกสารปลอม 2คน 2คนที่เราปล่อยหลุดไป <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ ใครมีเทคนิคว่าเล่นยังไงก็คอมเมนต์มา ใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ 2.99 ดอล เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแวว